นี่คือพนักงานเงินเดือนอย่างเราๆทำงานครบทั้งเดือน แต่เคยคิดไหมว่าเงินเดือนคุณเนี่ยได้ไม่ครบ เพราะอะไร นี่ไง ก็โดนภาษีหักไปทุกเดือน จนชินไม่เคยคิดอะไร แต่ ปีปีหนึ่งรวมกันเยอะนะ เอาคืนก็ไม่ได้ อยากได้เงินภาษีคืนทำยังไง ทำไมเพื่อนๆในออฟฟิศถึงมีเงินมาคืนล่ะ คนนั้นก็ได้เงินคืน คนนี้ก็ได้เงินคืน ก็เพราะเขาซื้อ LTF กัน แล้ว LTF ดียังไง แค่เราลงทุนซื้อ LTF แล้วก็รออย่างสบายใจ เมื่อถึงเวลายื่นภาษีประจำปี ใช้ LTF ลดหย่อนภาษี ก็จะได้เงินภาษีกลับคืนมา และเงินที่ลงทุนก็มีโอกาสงอกเงยขึ้น ทีนี้รู้แล้วสิ ซื้อ LTF ได้เงินภาษีคืน ปีนี้ซื้อ LTF เลย ห้ามพลาด อยากได้เงินภาษีคืนปรึกษา TMB สิ เขาช่วยได้